นะครับไปพูดคุยกับคุณชัยยศจีวางกูลนะครับผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชน ตอนนี้พร้อมแล้วนะครับคุณชัยยศสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับแม่ดูเพื่อนบ้านวันนี้ก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยไปไหนเลยของเราก็ไม่ค่อยไปไหนเหมือนกันจะแย่ลงด้วยซ้ำไปเอ๊ะดูภาพแบบนี้นะฮะในเชิงของคุณชัยยศมองภาพแบบนี้ตลาดเขากลัวอะไรหรือมันมีความกังวลอะไรที่ซ่อนโรบอยู่หรือเปล่าฮะตรงนี้
ครับผมก็ตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่าในเรื่องของตัว มันมีหลายๆเรื่องนะที่ที่กดดันในช่วงนี้นะครับหนึ่งเลยนะครับเรื่องของการ
ครับ
อ่าประธานาธิบดีโดนัลด์โทษทีครับคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะเขาประกาศออกมาชัดเจนเลยนะว่า
อือฮึ
อ่าหลังวันที่เขารับตำแหน่งปุ๊บเนี่ยเขาเตรียมขึ้นภาษีเลย
อือฮึ อืม
นะครับอันนี้เป็นปัจจัยหลักเลยนะครับที่
อือฮึ
ทำให้ในส่วนของภาพรวมอ่าการลงทุนในช่วงนี้ดูแล้วมันค่อนข้าง ค่อนข้างที่จะตึงๆนะครับตรงนี้เนื่องจากอะไรนะเนื่องจากว่าถึงแม้ตอนนี้เนี่ยขนาดนี้นะฮะณปัจจุบันเนี่ยไม่มีการขึ้นภาษี
ครับ อือฮึ
ก็ต้องบอกว่าหลายประเทศนะไม่ว่าจะเป็นฝั่งยุโรปหรือว่าฝั่งจีนเนี่ยเขาก็โอ้โหเรียกว่าเศรษฐกิจก็เรียกว่าเหนื่อยอยู่แล้ว
อืม ครับ อือฮึ
นะครับถ้ามีการขึ้นจริงโอ้โหก็แน่นอนแหละฮะมันก็อาจจะทำให้ ภาพรวมเศรษฐกิจนะทั้งของประเทศเขารวมถึงเศรษฐกิจโลกเนี่ยมันมีภาพของการชะลอไป
ครับ
นะครับมันก็เลยทำให้
อืม
ภาพรวมตอนนี้เนี่ยในส่วนของทิศทางการลงทุนเนี่ยมันดูแล้วมันเป็นภาพของการพักฐานแกว่งตัว
อืม ครับ
ในกรอบนะครับส่วนบ้านเราเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าแม้ว่าจะมีในส่วนของปัจจัยภายในที่ที่เป็นบวกหลายอันนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวดิจิทัลเฟสสองนะครับเรื่องของภาคการท่องเที่ยวที่เป็น high season นะแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่า ดัชนีบ้านเราเนี่ยมันปรับตัวขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วนะครับตรงนี้ก็เลยทำให้มีภาพของการพักฐานลงมานะครับ
ครับ อืมนะครับเอ๊ะถ้าดูแบบนี้เนี่ยในเชิงกลยุทธ์ครับ แนวรับเนี่ยเดิมก็ก่อคาดคาดหวังก็ว่าไม่น่าจะหลุดนะหนึ่งสี่สี่ศูนย์ก็หลุดแล้วหนึ่งสี่สามศูนย์เนี่ยก็ดูทำท่าจะเอาไม่อยู่เอ๊ะตรงนี้เนี่ย
ครับอืม
สุดท้ายแล้วจริงๆเนี่ยแบบเบสเลวร้ายสุดเลยฮะก็กรณีแบบ worst case เลยว่าแย่สุดๆเนี่ย พันสี่เอาอยู่ไหมฮะคุณชัยยศ
ครับผม ผมยังไม่ได้มองไกลลงไปลึกขนาดนั้นนะคิดว่าตรงบริเวณแนวแกปนะฮะมันจะมีแนวแกปอยู่เนี่ยประมาณสักหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์
อืมครับ ครับ
นะครับตรงนั้นอาจจะเป็น worst case ของการย่อลงได้นะครับประมาณหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์มากกว่านะครับ
อืมครับ อ๋อหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ถือว่าเป็นเป็นแย่สุดละกรณีแย่สุดในมุมของคุณชัยยศนะฮะ
ครับผมมองมองมองว่าน่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะเพราะว่า
ครับ อืม อืม
ในช่วงของเดือนธันวาคมเนี่ยนะครับมันจะเป็นช่วงของเม็ดเงินพวกกองทุนที่เข้ามานะไม่ว่าจะเป็น
อืม อืม
อาร์ เอ็ม เอฟ อ่าตัว
ครับ
เอส เอสเอฟ
อืม
หรือว่าเป็นไทย อี เอส จี นะครับซึ่งปีนี้ต้องบอกว่ายอดค่อนข้างสูงนะไทย
อืม
อีเอส
อืม
จี เนี่ยได้ถึง สามแสน นะครับเพราะนั้นตรงนี้น่าจะช่วยให้ตัว
อืม
ภาพรวมของดัชนีเนี่ยกระเตื้องขึ้นได้ในช่วงปลายปีนะครับ
อืมนะแหมด้วยสถานการณ์แบบนี้ฮะในเชิงของการ เก็งกำไรเพื่อรับกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ณขณะนี้ฮะมีหุ้นรายตัวกลุ่มไหนตัวไหนที่น่าสนใจบ้างครับคุณชัยยศ
ครับผมก็เป็นตัวแรกครับอย่างที่กินได้เรียนไปว่าเป็นช่วง high season การท่องเที่ยวนั้นแน่นอนนะตัวที่ได้รับประโยชน์ตรงๆเลยตัวแรกเลยก็คือ
ครับ
AOT
อือฮึ
ครับ
นะครับแล้วก็มีจิตวิทยานะในเรื่องของตัวอิสราเอลนะครับแล้วก็กลุ่มฮิสบาเลาะห์นะฮะ
ครับ อือฮึ ครับ
ประกาศหยุดยิงนะครับเบื้องต้นก็ชั่วคราวนะประมาณสักหกสิบวันนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็แน่นอนแหละมันก็จะให้
อือฮึ อืม
ช่วยหนุนใน sentiment ของการท่องเที่ยวได้ได้ได้มากขึ้นนะครับ
อืม
ครับ
อ่ะก่อนแนะนำซื้อนะครับราคาพื้นฐานเนี่ยเราให้ไว้ที่ หกสิบสี่บาทห้าสิบ
อือฮึครับ
นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวที่ ตั้งแต่ คิว หนึ่ง มานะครับถือว่ากำไรเติบโตได้ค่อนข้างดีนะครับก็คือตัว ADVANC
ครับ
นะครับแล้วก็ในส่วนของ
ครับ
คิว สี่ เนี่ยเรายังคาดหวังนะว่าตัวรายได้แล้วก็กำไรเนี่ยยังมีโอกาสที่จะเติบโตขึ้นได้นะครับเนื่องจากว่าตัว อาร์ พี ยู เนี่ยเพิ่มขึ้นในขณะที่ตัวค่าใช้จ่ายเนี่ยสามารถที่จะควบคุมได้ค่อนข้างดี
อือฮึ อืม อือฮึ
ครับ
นะครับ
ครับ
ก็ตรงนี้เราก็ยังคงแนะนำซื้อนะครับราคาพื้นฐานเนี่ยอยู่ที่สามร้อยห้าบาทนะครับ
อืมนะครับอันนี้ก็เป็น
อืมอืมอืม
สอง เอ นะฮะวันนี้ AOT กับเอ
สอง เอใช่ครับ
เอ Advance นะครับเอ๊ะ Advance เนี่ยถ้าในมุมของท่องเที่ยวเนี่ยเอ่อซิมที่เป็นซิมเพื่อการท่องเที่ยวตรงนี้เนี่ยถือว่าได้ประโยชน์มากน้อยแค่ไหนไหมฮะคุณชัยยศถ้าดูจากมุมของ Advance
ครับใช่เลยครับใช่เลยครับตรงนี้คือได้ประโยชน์ด้วยนะเพราะว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเลือกซื้อซิมที่เป็นชั่วคราวนะประมาณสัก
อือฮึ อือฮึ
อ่า timing ที่เขาอยู่
ครับ
สัปดาห์นึงหนึ่งเดือนอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
ครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้มันก็จะช่วยกระตุ้นให้ให้ตัวรายได้จากการจำหน่ายซิมของทางด้าน ADVANC เนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยนะครับก็ก็เป็นปัจจัยเสริมโดยตรงครับ
ครับ อืม
ครับแล้วช่วงนี้มีกลุ่มไหนต้องระวังไหมครับ
อืมนะครับ
ช่วงนี้เนี่ยก็อาจจะต้องดูเรื่องของตัวกลุ่มพลังงานนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าอ่าอย่างที่กินนี่เรียนไปนะว่าเศรษฐกิจหลายประเทศเนี่ยมันมันมันยังเหนื่อยกันอยู่นะครับเพราะนั้น
ครับ
demand การใช้น้ำมันเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะตึงๆอยู่แล้วนะฮะ
ครับ
ครับ
ทีนี้นะในเรื่องของตัวปัจจัยเสริมในเรื่องของตัว supply นะความกังวลอะไรพวกนี้ก็ปรากฏว่าอิสราเอลกับฮิซบอลเลาะห์เนี่ยเขาก็
ครับ
เจรจาคุยกันได้นะ
อืม
อืม
ครับก็อาจจะทำให้ตัวราคาน้ำมันเนี่ยอาจจะมีdownside ในการอ่อนตัวลงนะครับเพราะนั้นก็ระมัดระวังในส่วนของกลุ่มพลังงานนะใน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 จุดนี้นะครับ
อืม
ครับครับ
อืมนะครับอ่านี่ก็ในส่วนของภาพรวมวันนี้วันนี้ขอบคุณมากนะครับพี่ชัยยศครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ